สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับตาล Hattha Channel นะคะ อันนี้ก็คือ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การรับชมติดตามแล้วก็คอมเมนต์ทุกคนเลยนะคะ ตาลดีใจมากๆ มื้อนี้ก็ก็มีอั่นผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมื้อละคนอยู่พี่น้อง ดีใจจ้ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณอันช่องไอ้เสพสนที่จากฝั่งลาวที่เพิ่นเฮ็ดเพลงอะค่ะ ที่คอยคอมเมนต์ให้ตลอด แล้วก็มื้อนี้ก็ขอบคุณแม่อุ๋ยกินแซ่บด้วยจ้ะ ดีใจที่เพิ่นมาคอมเมนต์ให้ เพราะว่าตาลก็เป็น เอฟ ซี เลาอยู่ ตาลก็เบิ่งคลิปเลาก่อนที่จะมาเฮ็ดเอง ดีใจมากๆ ขอบคุณแม่อุ๋ยมากๆนะคะ ที่มาคอมเมนต์ที่มารับชมคลิปตาล มาพี่น้องมื้อนี้ตาลขอนำเสนอเมนูราดหน้าปลาหมึกจ้ะ <laughs> ปลาหมึกก็สิมีหมูแหน่นิดนึง ใส่มาเพราะเอาเหยาะเอาเหยาะสินคือเก่าจ้ะ เป็นราดหน้าเส้นใหญ่จ้ะพี่น้อง อันนี้ตาลปรุงมาแล้ว ตาลก็สิปรุงอั่นหวานเผ็ด อมเปรี้ยวๆจ้ะ ตาลมักกินรสชาตินี้ จะจะหวานมากกว่า หวานออกเปรี้ยวนิดนึง แต่ราดหน้าก็ต้องกินเผ็ดๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งสิแซ่บ อร่อย ที่แรกว่าสิไปกินอยู่ร้าน มันสิมีร้านหนึ่งเป็นร้านราดหน้าหมูนุ่ม มันปิดพี่น้องก็เลยบ่ได้กิน ว่าสิไปพาไปนั่งกินอยู่ร้าน ก็เลยได้ซื้อร้านตามสั่งมา เดี๋ยวมื้อหน้าตาลพาไปกิน มาจ้ะ ลุยกันเลย คำแรก ร้านนี้ตั้งใจจะไปกินนะ แซ่บพี่น้อง เพิ่นสิเป็นราดหน้าหมูนุ่ม เพิ่นสิหมักหมูหมูเพิ่นแซ่บแซ่บ แต่เสียดายปิดอุตส่าห์ขับรถไปฮอด ตั้งใจสิไปกิน ก็เลยเออ มื้อใหม่ก็อยากกินราดหน้าแล้ว มาสั่งเป็นตามสั่งดีกว่า แซ่บคือกันพี่น้อง ต้องปรุงเปรี้ยวๆเผ็ดๆ มันหวานแซ่บ เป็นใส่ก้านคะน้านะพี่น้อง ก้านคะน้าจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปงานสวนหลวงอยู่เด้อพี่น้อง ยังบ่ลืม อ๋อ อันนี้ไม่ใช่หมู จะลอง น่าจะคือ อ่า ปลาหมึกพี่น้อง เป็นปลาหมึกไอ้ที่มันกรุบๆไหม เขาเอิ้นปลาหมึกหยังก็ ปลาหมึกกรุบๆ เขาเอิ้นหยังอะ ปลาหมึกหยังสักอย่างอะ ที่มันจะมีเอ็นพร้อมอะ อืม แครอทพี่น้อง แครอทหวาน เฮ็ดใส่อิหยังก็หวาน ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็คอมเมนต์เด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดติดตามให้ตาแหน่เด้อ ตาสิได้มีกำลังใจเฮ็ด <laughs> สิได้พาไปกินหยังแปลกๆ เดี๋ยวสิพาไปตะเวนกินตะเวนเที่ยวอยู่พี่น้อง ตาลว่าตาลมักกินราดหน้าเส้นใหญ่มันแซ่บ แต่แฟนอะมักกินเส้นหมี่ หมี่กรอบใช่ไหมเวลาที่เรากินราดหน้า ไม่ชอบกินเส้นใหญ่เหรอ เออ เส้นใหญ่แล้วว่าแซ่บราดหน้า อืม ปรุงแซ่บพี่น้องมาเลย ที่แรกสั่งเป็นราดหน้าทะเลเด้ เพิ่นบ่บอกว่ากุ้งหมดมั้ง ก็เลยเหลือแต่ปลาหมึก <laughs> สงสัยทะเลนี่บ่มีกุ้งพี่น้อง มีแต่ปลาหมึก <laughs> ที่แรกว่ามันอันนี้เป็นเนื้อหมูนั่นคือหึทะเลหยังคือมีหมูนำเนาะอันนี้หมูทะเลแบบนี้เราก็สิลืมถามแหละลางเทื่อสั่งอาหารตามสั่งเป็นสั่งเป็นทะเล ต้มยำทะเลจั่งซี้ ลางเทื่อมีไก่มานำพี่น้อง ว่าสิถามเลาอยู่ว่าไก่นี่คือไก่ทะเลบ่คะ <laughs> คือจั่งมีเนื้อหยังก็ใส่มาให้หมดเลยจั่งซี้ อืม แซ่บ ฉันปรุงแซ่บนะ กรุงเทพเย็นๆขึ้นมานิดนึงแหละเด้พี่น้อง นิดนึง เดี๋ยวจะเป่าใส่เสื้อกันหนาวไว้ เดี๋ยวมันสิเซาหนาวก่อน อืม วันนี้ของหวานไม่อยู่เอาของหวานเสีย <laughs> เป็นนมปังปิ้งเตาถ่านคือเก่าพี่น้อง ว่าสิบ่กินแล้วนะของหวานมันอ้วน แต่เห็นแฟนเพิ่นซื้อก็เออซื้อนำก็ได้จักก้อน เพื่ออยาก เดี๋ยวไปญาดเขากิน ของล้างปากมีค่ะ คลิปนี้พี่น้อง สิเปลี่ยนเป็นผลไม้ก็บ่ได้เปลี่ยนนะจ๊ะ ปลาหมึก ไม่ต้องฝึกมาก็ได้ สั่งคะน้าค่ะ ว่าจะเป็นเนาะ แซ่บจ้ะ นัว น้ำซุปกลมกล่อม น้ำราดหน้ากลม เอาละ <laughs> สดคักสดแน่ นี่ของหวานเนาะพี่น้อง ขนมขนมปังปิ้งเตาถ่าน สำหรับร้านตาลกระทายให้เบิ่งเลยเด้อคลิปคลิปก่อนหน้านี้ค่ะคลิปที่ตันบอกไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะ อืมน่าจะคลิปเมื่อวานที่ลงเมื่อวานล่ะพี่น้องคลิปบอกไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เพิ่นสิย่างจากเตาถ่านเลยมันสิหอมกว่าเตา เตาไฟฟ้า อันนี้ของตาลเป็นใส่นมสดค่ะพี่น้อง นมข้นบ้านเฮานี่แหละนมตรามะลิ นี่จ้ะ เห็นบ่เนาะ รีวิวแบบบล็อกเกอร์ <laughs> แบบ beauty blogger
เหมือนแมงพัง
ส่วนของแฟนเป็นอันนี้เป็นใส่แยมค่ะแยมสตรอเบอรี่ ของแฟนเป็นใส่นม หวานหวานพี่น้อง หวานคือกินมื้อนี้ว่าสิงดของหวานก็ เห็นเขากินก็อยากกินนำ ฮะ กินในเพิ่นงบอะ แต่พี่น้องหอม หอมเตาถ่านนะ แล้วก็หวานนมข้นค่ะ นมข้นให้หลายมาก กินมื้อนี้เบาหวานก็ขึ้นบ่ดิ
เก้าอี้มันพัง
<laughs> เดี๋ยวเขาซื้อให้ใหม่เอาแบบระบบไฟฟ้า <laughs> เก้าอี้เฮ็ดงานเป็นพังมันเนี่ย ต้องเอาระบบไฟฟ้าตัวละเป็นหมื่นเลยค่ะสามหมื่น เอาไว้นั่งกินข้าวปุ้นมาเด้อ ยังบ่ปวดหลังค่ะ แซ่บพี่น้อง อืม อืม เยิ้มนั่นแล้วค่ะ อันนี้ก็ชิ้นละสามสิบพี่น้อง
ยี่สิบ
เออยี่สิบ มื้อนี้ก็หกสิบ <laughs> เออชิ้นละยี่สิบแต่เราผิดขอโทษนะคะ มันคือจานกันเนาะ มันย้อยหน่อยนะคะมันย้อย อืม ม่วงเบื่อ อันนี้ของแฟนเนาะ ซื้อมาสามชิ้นแล้วกินไปแล้วคนละชิ้น จานพอแล้วจานกินแค่ชิ้นเดียว เพราะว่าจานกินแป้งหลาย แล้วมื้อนี้ เอาละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ตาลก็สิต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่น้องที่เข้ากด เข้ามาเบิ่งตาลใหม่ตาลฝากกดติดตามนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์นำจะเป็นพระคุณบ่ลืมพระคุณเลยค่ะ อืม สำหรับมื้อนี้ตาลก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ